สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตามฮานอยนะครับวันที่ วันที่ยี่สิบสองนะครับยี่สิบสองเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยสิบแปดนะครับ วันที่ยี่สิบสองเดือนห้า สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับวันนี้ก็ไม่ได้เอาเก่ามาให้ดูเนาะนะครับผมลงคลิปไม่ทันนะครับวันนี้ ฮานอย วานก็เข้าหนึ่งนะครับเข้าหนึ่งวิ่งลูดนะครับแต้มรวมนะครับ ก็ถือว่าเข้า ก็ถือว่าแต้มรวมยังเดินอยู่นะครับสำหรับแนวทาง ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นจากศูนย์ถึงเก้าครับแต่เหลืออยู่แค่สองตัวที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่นฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไรเป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้นก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ แล้วก็มาดูฮานอยพิเศษเลยเนาะวันนี้ก็ไปไวหน่อยนะครับสำหรับแนวทางนะครับเพราะวันนี้ ติดงานกว่าจะ ลงคลิปให้ไม่ทัน <laughs> กลัวลงคลิปให้ไม่ทันเนาะนะครับก็เอาสั้นๆแล้วกันมีโอวันนี้นะครับ กลับมาดูฮานอยพิเศษ วันนี้เลขเด่น ผมให้ห้า กับเจ็ด นะครับเน้นในที่เลขห้านะครับจับสามชุด ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม สามตัวนะครับ เจ็ดห้าสอง แล้วก็เจ็ด ห้าสาม นะครับตัวที่เน้นมากที่สุดก็คือ จุดนี้เนาะห้าสอง นะครับ กลับไปกันต่อที่ฮานอยปกติ นี้เลขเด่น ผมให้ที่สี่กับศูนย์ กับเน้นในที่เลขสี่ สี่ห้า สี่หก สี่ สี่เจ็ดเจ็ดสี่แล้วกัน ผมเขียนผิด นะครับ ส่วนสามตัวผมจับให้ที่ห้าสี่ศูนย์ แล้วก็ ห้าสี่หนึ่ง นะครับ ตัวที่น่ารู้ที่สุดก็มีชุดนี้นะครับ สี่ห้า ครับต่อที่ วี ไอ พี วี ไอ พี เลขเด่น ผมให้ที่ศูนย์กับเก้า เน้นในที่เลขศูนย์ ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ศูนย์ห้า ศูนย์หก ศูนย์เจ็ด ก็จับไปที่ เก้าศูนย์ห้า เก้าศูนย์หก เน้นในที่เลขศูนย์ พอมันติดเลขเก้าเลขเก้ากับหกมันชอบมาด้วยกันนะครับก็ระวังชุดนี้ถ้าจะเปลี่ยนก็ได้จะเป็นเก้า ศูนย์อะไรก็ได้ศูนย์ห้าศูนย์ นะครับตัวที่เน้นให้ก็คือศูนย์ห้ากับศูนย์หกนะครับ ศูนย์หก ก็ต่อที่แต้มรวม วันนี้ เห็นไหมครับวันนี้แต้มรวม แต้มรวมสามน้อยนะครับผมให้รูด สี่กับศูนย์ นะครับสี่กับศูนย์ แนวทางผมถ้าได้สี่กับศูนย์นะครับให้บวกเพิ่มหนึ่งแต้มก็ระวังเลขห้าใครใช้ก็ได้ไม่ใช้ก็ได้นะครับ แต่ตัวหลักๆของผมให้ที่สี่กับศูนย์นะครับเลขเบิ้ลก็ สี่สี่ ศูนย์ศูนย์ห้าห้า นะครับส่วนชุดวินนะครับชุดวินก็เลขเด่นมารวมกันนะครับพิเศษห้าเจ็ด สี่ศูนย์ ปกติ ศูนย์เก้าศูนย์ไม่ได้เอามาแต่เลขเก้านะสี่ศูนย์มีแล้ววันนี้ได้ชุดวินห้าตัวนะครับ ครับได้ชุดวินห้าตัว ก็สามารถเอาไปวินได้ทั้งกิจกาพิเศษปกวีนะครับส่วนรูดเหมือนกัน รูดก็เอาไปวิ่งรูดได้ที่ได้ เหมือนกันนะครับกิจกาผมเน้นที่เลขสี่ ครับใครที่รับแนวทางก็เก็บเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ ยี่สิบสอง เดือนห้า พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านหยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ